อ่ะตอนนี้นะอยากเจอกับน้องๆ Lovely Kids กันหรือยัง อยากแล้วนี่ แอบดูก่อนพร้อมไหมคะ อยากขึ้นเวทีแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนมาดูเสียงก่อนนะคะอ่ะอยากเจอ Lovely Kids ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เอออ่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราเดอะแก๊ง
วีคิสมา วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นเรื่อง Trolls นะคะ
สำหรับของเล่น Trolls นี้นะคะ ก็หาซื้อมาได้ที่ร้าน Toy R Us ค่ะ
หรือร่วมสนุกผ่านทางเว็บ คลิกเพย์ ดอท คอม ครับ
ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้าง ช่วยกันแกะออกมา
ส่วนในกล่องนะคะ ก็จะมีตัวละครสองตัวนี้ค่ะ เป็นพระเอกกับนางเอกนะคะ ว่าพระเอกชื่อว่าแบรนด์ นางเอกชื่อว่าบ๊อบบี้ค่ะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของแบนกับบ๊อบบี้นะคะ เราต้องมาประกอบกัน มีกระโปรงด้วยค่ะ
สวยมาก ให้พี่ช่วยแกะไหม
ช่วยสิคะ
ใช้กระโปรงด้วย
อืมเชฟ
ปุ๊ดปัดปุ๊ด
ประกอบไม่เป็น อันนี้ประกอบมือหนูดิ
ก็ไม่เป็นแล้วก็ดูสิครับ
ครั้ง
ใส่ลงไป
อ๋อ นี่ใส่ตรงนี้
ตรงล็อกตรงล็อก
ก็เสร็จแล้ว
โอ้กากเพชรเต็ม
นี่อยู่อันไหนจ๊ะ
ฉันขอสตรอเบอรี่ เฮ้ย ฉันขอองุ่น
อืมได้แล้วมาอัน
อันนี้ใส่ตรงข้างบน
อันสุดท้าย
แล้วอันนี้
ด้านล่างนี้นะครับเขาจะให้ใส่ฐานสามก้อนครับ ใส่ไขควงเนี้ยนี่นี่ไข ตอนนี้พวกเราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เป็นไงไหมครับ สวยบ้างสวยไหม
สวย
สวยฟุดๆพวกนี้ผู้หญิงเล่นเองหมด ผู้ชายไม่ต้องเล่น
เล่น
ไม่ใช่
ตรงนี้ก็เป็นไฟนะคะ พอเราจะเปิดตรงนี้ก็มีไฟด้วยเนาะ
แล้วก็หมุนได้ด้วย
ใช่ยอด
พร้อมที่จะเล่นได้เลย
มาเรามาเล่นกันค่ะ
ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่จะเป็น น้องน่าจะเป็นตัวไหนคะ
ตัวไหนก็ได้ค่ะ ขอผู้ชายค่ะ
งั้นพี่เป็นผู้หญิง
นั้นเรามีของเล่นของเราไดโนเสาร์
หยิบเลยนะ
อ๋อฮะ
งับงับ
ใช่ไดโนเสาร์รบกับ
กินได้
สำหรับเทปนี้พวกเราเดอะแก๊ง วีคิสมาย ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะคะ จะรู้นี่ตรงนี้เลย ใช่
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เริ่มๆนะคะ
เริ่มนะคะ
ก็เล่นไป
เอ๊ะคะ